สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่เพจ Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่ง ฝากนักเรียนช่วยกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะ มาดูกันเลยครับสำหรับวันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดข้อที่ เจ็ด ต่อกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็น เจ็ดจุดสอง หรือว่าเป็นข้อย่อยนั่นเอง มาดูนะว่าโจทย์ต้องการที่จะให้เราหาอะไรบ้างครับ ให้คำนวณ pH ของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มี pH เท่ากับ สอง ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เมื่อเติมสารต่อไปนี้สำหรับข้อ สอง ตรงนี้นะครับ เขาเติมน้ำปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โอเค ถ้าเขาให้เราคำนวณหา pH แน่นอนครับว่าสูตรในการคำนวณหา pH ก็คือ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะต้องคำนวณหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมาให้ได้ แต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีกรดไฮโดรคลอริกอยู่ ซึ่งมี pH เท่ากับ สอง และมีปริมาตรเท่ากับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ในคลิปที่แล้วครูก็สอนไปแล้วนะว่าคิดยังไงบ้าง สิ่งที่เราสามารถหาได้จากตรงนี้นะครับ ก็คือเราสามารถหาความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก หรือว่าไฮโดรเนียมไอออนได้นะครับ มันเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบ pH นั่นเองครับ หรือว่าเป็น สิบ ยกกำลังลบ สอง หรือถ้าเป็นสัญกรณ์แบบให้มันสวยงามเลยครับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสอง นั่นเอง เมื่อเราได้ความเข้มข้นแล้ว แล้วเราทำการเติมน้ำเนี่ย เราก็ต้องอยากรู้ครับว่า เอช สาม โอ บวก ของเราจากเดิมมีค่าอยู่เท่านี้ แล้วเติมน้ำมาอีก ซึ่งในน้ำมันสามารถแตกตัวให้ เอช สาม โอ บวก ได้ใช่ไหม แล้วมันจะมีค่าเท่าไหร่อะไรยังไง เมื่อมีการผสมขึ้นเมื่อไหร่ครับ ให้เราเปลี่ยนจากความเข้มข้นให้อยู่ในรูปของจำนวนโมลครับ มันจะคิดได้ง่ายขึ้น ดังนั้นครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นจำนวนโมลนะ สูตรที่ใช้นะครับ ก็คือ n เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน ถูกไหมครับ แทนค่าปกติเลย จำนวนโมลของเรานะครับ ไม่ทราบ เราต้องการหาความเข้มข้นครับ ก็คือ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสอง ปริมาตรครับคือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร โอ้ครูใส่หน่วยไปทำไมเนี่ย ปั๊บ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน ถูกไหมครับ แล้วเราตัดได้เนี่ย ปุ๊บ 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 คำตอบนะครับ ก็คือจะได้เป็น หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสาม ถูกไหม เพราะว่า หนึ่งคูณสิบ กำลังลบสอง หาร สิบ อีกหนึ่งครั้งก็ได้เป็น หนึ่งคูณสิบ กำลังลบสาม หมายความว่าจำนวนโมลเริ่มต้นของกรดไฮโดรคลอริกครับนักเรียน แต่ครูเขียนทดตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวครูลืมนะครับ จำนวนโมลเริ่มต้นของ เอช สาม โอ บวกนะครับ มีค่าเท่ากับ <coughs> หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามโมล จากนั้นครับเมื่อเราทำการเติมน้ำ เมื่อเราเติมน้ำไปเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องคำนวณหาจำนวนโมลของ เอช สาม โอ บวกด้วยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ปกติน้ำนะครับ เราจะสามารถเขียนสมการการแตกตัวของน้ำได้แบบนี้ เอช ทู โอ บวก เอช ทู โอ ได้เป็น เอช สาม โอ บวก บวกอยู่กับ โอ เอช ลบ โอเคไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ และถ้าเราเขียนเป็นค่าคงที่สมดุลนะครับ ตรงนี้เป็น liquid ตรงนี้เป็น liquid ตรงนี้เป็น aqueous ตรงนี้เป็น aqueous ค่าคงที่สมดุลของน้ำนะครับ ก็คือ เค ดับเบิลยู เท่ากับความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวก อันนี้คือครูทบทวนความรู้เดิมให้อยู่นะ คูณอยู่กับ โอ เอช ลบ ซึ่ง เค ดับเบิลยู เนี่ยเป็นค่าคงที่ครับ ก็คือ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบสี่ แสดงว่า เอช สาม โอ บวกกับ โอ เอช ลบตรงนี้นะครับ มันก็มีค่าอย่างละครึ่งครับ ก็คือ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเจ็ด โอ เอช ลบก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ด เหมือนกัน โอเคไหม แต่สิ่งที่เราต้องการนะครับ ก็คือเราต้องการความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกของน้ำ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยครับว่ามันคือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ด แต่เราต้องการหาจำนวนโมลมันก่อนใช่ไหม ก็ใช้สูตร N เท่ากับ ซี วี ส่วนด้วย หนึ่งพัน จำนวนโมลของน้ำนะครับ หรือว่าของ เอช สาม โอ บวกในน้ำก็ <coughs> เราต้องการหาความเข้มข้นครับ ก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบเจ็ด ตรงนี้เลย ถูกไหม คูณอยู่กับปริมาตรครับ ก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่งพัน มาลองดูกันนะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แสดงว่าจำนวนโมลของ เอช สาม โอ บวก จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปด นั่นเองนะครับ เมื่อเราทราบแล้วนะครับว่า กรดไฮโดรคลอริกเริ่มต้นเนี่ยมันมี เอช สาม โอ บวกอยู่ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม โมล และเมื่อเติมน้ำนะครับ น้ำก็มีจำนวนโมลของ เอช สาม โอ บวก หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปด โมลนั่นเอง ดังนั้นเราต้องเอาจำนวนโมลของกรดไฮโดรคลอริก และก็จำนวนโมลของน้ำที่มันสามารถแตกตัวให้ เอช สาม โอ บวกได้เหมือนกันเนี่ยเอามาบวกกันนะครับ เพราะว่ามันมีการผสมกันเกิดขึ้น ดังนั้นจำนวนโมลรวม เดี๋ยวครูเขียนตรงไหนดีนะ ปึ๊บ ตรงนี้แล้วกัน ครูก็เขียนจำนวนโมลรวมนะครับจำนวนโมลรวมหรือว่า n รวม ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม บวกอยู่กับ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบแปด ซึ่งเราไม่สามารถบวกกันได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็น สิบกำลังลบสาม กับ สิบกำลังลบแปด ซึ่งมันยังไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะ หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปด กับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม ห่างกันแบบโอ้โห สิบกำลังห้าเลยถูกไหม มันห่างกันเยอะมากนะครับ ดังนั้น เราสามารถตัดทิ้งได้นะ เพราะว่า มันเป็นทศนิยมที่เยอะมาก อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรอะ มาดู หนึ่งคูณสิบกำลังลบสาม เวลาเราเขียนมันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกไหม แต่ถ้าเป็น หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปด ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด แบบนี้ครับ พอเอามาบวกกัน มันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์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 หนึ่งสอง อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เนี่ยแบบนี้ครับ มันไม่มีค่าเลย ไม่มีความหมายเลย ดังนั้น เราสามารถ ตัดทิ้งได้นะครับ ตัวนี้มันน้อยเกินไป จำนวนโมลรวมของเราก็เท่ากับ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสามโมล แต่เวลาเราต้องการหา pH เราต้องทราบความเข้มข้นของ เอช สาม โอ บวกในรูปของโมลาร์ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็จะมาคำนวณกัน โดยที่จำนวนโมลรวมเราทราบแล้วนะ จากสูตรครับ N เท่ากับ ซี วี ส่วนด้วย หนึ่งพัน ต้องการทราบความเข้มข้นนี่ถูกไหม ก็ย้ายให้เหลือ C ตัวเดียวจะได้เป็นจำนวนโมลคูณ หนึ่งพัน ส่วนด้วยปริมาตร แทนค่าไปเลยครับนักเรียน จำนวนโมลนะครับก็คือ หนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสาม คูณ หนึ่งพัน ปริมาตรนะครับ ปริมาตรก็เริ่มต้นกรดดูตรงนี้นะ กรดเนี่ยหนึ่งร้อยถูกไหม เติมน้ำอีกหนึ่งร้อยนะครับ ก็รวมเป็น สองร้อย โอเคครับ ตัด ตัด ตัดนะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลองดู หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง คือเท่าไหร่นะ แต่อย่าเพิ่งส่วนสองก่อน เออ ครูเหลือบมาเห็นตรงนี้ครับ ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สิบ ก็หนึ่งคูณสิบได้สิบ หารสอง ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ห้า คูณสิบกำลังลบสาม โอเค ตอนนี้เราได้ความเข้มข้นของสารแล้วนะครับ ว่าได้เท่ากับ ห้าคูณสิบกำลังลบสาม จากนั้นครับเราก็สามารถไปคำนวณหา pH ได้แล้วถูกไหม เดี๋ยวครูขออนุญาตลบหน่อยนะ ไม่งั้นไม่มีพื้นที่เขียน สูตรในการหา pH นะครับ ก็คือ pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน เมื่อแทนค่าครับ เมื่อครูแทนค่านะ ก็จะได้เป็นลบล็อก ห้าคูณสิบกำลังลบสาม ตามที่เราคิดมา ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ลบล็อก ห้าคูณสิบกำลังลบสาม มีค่าเท่าไหร่ ลบล็อก ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โอ้ อันนี้กำลังสามละ ลบสาม มีค่าเท่าไหร่ครับ ปุ๊บ คำตอบคือ สองจุดสามศูนย์หนึ่ง ก็ตอบไปเลยนะครับว่า สองจุดสามศูนย์ นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้นะครับ ตอบ pH สองจุดสามศูนย์ ปุ๊บ เสร็จแล้วครับนักเรียน ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ เดี๋ยวคลิปถัดไปครูก็จะมาสอนแบบฝึกหัดข้อถัดไปก็จะเป็นข้อแปด ข้อเก้านะครับ มีอยู่สองข้อแล้วแค่นี้เอง ก็เดี๋ยวนักเรียนฝึกทำไปเรื่อยๆนะ ไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนก็สามารถกดหยุดแล้วก็กดเล่นวิดีโอใหม่ได้ หรือว่ากดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะครับ ถ้านักเรียนทำแบบนี้นักเรียนทำได้แน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมาก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของครูด้วยนะครับ หรือช่องทางของ YouTube ช่วยกดติดตามให้ครูหน่อยนะครับ แล้วก็ครูก็จะขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลย โอเค สงสัยตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย